สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอผลการดำเนินโครงการลานกิจกรรม BBL พัฒนาน้อง ในรายวิชาศาสตร์พระราชา รหัสวิชา GE 11001 นะคะ ค่ะ มาเริ่มกันตั้งแต่ขั้นตอนที่พวกเราได้งานแผนการดำเนินงานต่างๆ จนถึงขั้นตอนการลงพื้นที่กันเลยนะคะ เริ่มจากที่มาและความสำคัญของโครงการค่ะ โรงเรียนเป็นสถานศึกษาที่ให้การศึกษาแก่เยาวชน โดยเฉพาะนักเรียนระดับประถมศึกษาตอนต้น เป็นเด็กที่ต้องเตรียมความพร้อมที่จะต้องศึกษาในขั้นตอนต่อไป ครูจำเป็นต้องสร้างองค์ความรู้เพื่อพัฒนาเด็กทั้งด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจ และสติปัญญาค่ะ ในการจัดสภาวะแวดล้อมของห้องเรียนและรอบๆบริเวณห้องเรียน ก็เป็นส่วนสำคัญส่วนหนึ่งที่ทำให้การพัฒนาด้านต่างๆของนักเรียน ได้เพราะสภาพแวดล้อมดี มีผลต่อการจัดการเรียนการสอน ตลอดจนมีผลต่อการพัฒนาการทางด้านร่างกาย จิตใจ สติปัญญา อารมณ์ และสังคมด้วยนะคะ โรงเรียนบ้านดอนอุดม เนยอุปถัมภ์จึงได้ทำโครงการลาน BBL พัฒนาน้อง เพื่อจัดหาสื่อเพื่อการเรียนการสอน และวัสดุอุปกรณ์ตกแต่งห้องเรียน และบริเวณรอบห้องเรียน ให้มีบรรยากาศที่ดีขึ้นค่ะทำให้บรรยากาศน่าอยู่ตลอดจนเกิดประโยชน์ในการใช้สอยในด้านการเรียนการสอนและกิจกรรมเสริมทักษะค่ะ ต่อไปนะคะสำหรับวัตถุประสงค์ค่ะ 1. เพื่อให้สอดคล้องกับการทำงานของสมองในเด็กแต่ละคนและแต่ละช่วงวัยค่ะ 2. เพื่อปรับภูมิทัศน์ภายในโรงเรียน ขอบเขตของโครงการ โครงการจิตอาสา ลาน BBL พัฒนาน้อง มีขอบเขตการดำเนินงานก็คือ โรงเรียนบ้านดอนอุดม เนยอุปถัมภ์มีนักเรียนชั้นอนุบาลปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 48 คนค่ะ และระยะเวลาการดำเนินโครงการตั้งแต่วันที่ 4 มกราคมจนถึง 13 มกราคม พ.ศ. 2567 ค่ะ และเชิงคุณภาพนะคะ พวกเราอยากจะทำให้เรื่องของการทำในบริเวณของสภาพแวดล้อมของโรงเรียนน่าอยู่มากขึ้นค่ะ และมีความสวยงาม ใช้ประโยชน์ได้เต็มที่ และเอื้อต่อการเรียนการสอน และความปลอดภัยของนักเรียนและบุคลากรในโรงเรียนค่ะ ต่อมาคือตัวชี้วัดสำเร็จค่ะ พวกเราได้ทำแบบสอบถามประเมินความพึงพอใจในกิจกรรมของโครงการค่ะ ผลที่เราคาดว่าจะได้รับก็คือทำให้ภูมิทัศน์ภายในโรงเรียนสวยงาม ทำให้เด็กเรียนรู้อย่างมีความสุข และทำให้เด็กในโรงเรียนเรียนรู้อย่างมีความสุขมากขึ้นค่ะ ต่อมานะคะก็คือเอกสารที่เกี่ยวข้อง พวกเราได้ทำการค้นคว้าข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับความหมายของจิตอาสาหรือจิตสาธารณะค่ะ ตามความหมายของพระไพศาล วิสาโล ได้ให้ไว้ก็คือ จิตที่ไม่นิ่งดูดายต่อสังคม หรือความทุกข์ยากของผู้คน และปรารถนาเข้าไปช่วย ไม่ใช่ด้วยการให้ทานให้เงิน แต่ให้ด้วยการสละเวลาและแรงเข้าไปช่วย ด้วยจิตที่เป็นกุศลได้ช่วยผู้อื่น จะเน้นว่าไม่ใช่แค่คำประโยคหรือผู้อื่นอย่างเดียว แต่เป็นพัฒนาการจิตวิญญาณของเรา ต่อมาคือคำว่า BBL คือการจัดการเรียนรู้โดยใช้สมองหรือฐานการเรียนรู้โดยใช้สมองเป็นฐาน เป็นแนวความคิดของนักประสาทวิทยา และนักศึกษากลุ่มหนึ่งที่สนใจในการทำงานของสมองและประสาทกับการจัดการศึกษา โดยนำความรู้เข้าใจเกี่ยวกับสมองมาใช้เป็นเครื่องมือในการออกแบบการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาศักยภาพสูงสุดในการเรียนรู้ของมนุษย์แต่ละช่วงวัยนะคะ ต่อมาคือหลักการทรงงาน 23 ประการของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมชนาถบพิตรนะคะ 1. คือศึกษาข้อมูลอย่างเป็นระบบ 2. ระเบิดจากข้างใน 3. แก้ปัญหาจากจุดเล็ก 4. ทำตามลำดับขั้น 5. ศึกษาข้อมูลอย่างเป็นระบบ 6. องค์รวม 7. ไม่ติดตำรา 8. ประหยัดเรียบง่าย ได้ประโยชน์สูงสุด 9. ทำให้ง่าย 10. การมีส่วนร่วม 11. ประโยชน์ส่วนรวม 12. บริการรวมที่จุดเดียว 13. ใช้ธรรมชาติช่วยธรรมชาติ 14. ใช้ธรรมปราชญ์ธรรม 15. ปลูกป่าในใจคน 16. ขาดทุนคือกำไร 17. การพึ่งตนเอง 18. พออยู่พอกิน 19. เศรษฐกิจพอเพียง 20. ความซื่อสัตย์สุจริตจริงใจต่อกัน 21. ทำงานอย่างมีความสุข 22. ความเพียร และ 23. รู้รักสามัคคีค่ะ
ต่อมานะครับผมนั่นก็คือวิธีการและขั้นตอนในการดำเนินโครงการ อันดับแรกนะครับผมสมาชิกของพวกเราจะร่วมกันประชุมและเสนอกิจกรรมที่จะทำโครงการ ต่อมาคือการสำรวจสถานที่และคัดเลือกสถานที่ในการจัดทำโครงการ เมื่อได้หัวข้อโครงการแล้ว จึงนำคำแนะนำในการทำโครงการกับอาจารย์ที่ปรึกษา ลงพื้นที่ติดต่อครูที่โรงเรียนเพื่อขออนุญาตในการทำโครงการ ต่อมาคือการขอร่วมสมทบทุนในการทำกิจกรรม เตรียมอุปกรณ์ ต่อมานะครับผม คือการลงพื้นที่ทำกิจกรรมตามที่ได้วางแผนไว้บริเวณหน้าอาคารเรียน ต่อมาคือการทำแบบประเมินความพึงพอใจต่อโครงการภายใต้ชื่อโครงการจิตอาสาลาน BBL เพื่อน้อง ต่อมาคือการรวบรวมข้อมูลและรูปเล่มโครงการ และสุดท้ายนะครับผมก็คือการนำเสนอโครงการต่ออาจารย์ที่ปรึกษาครับสำหรับวัสดุอุปกรณ์ที่พวกเราใช้นะครับ นั่นก็คือแปรงทาสี สีน้ำทาพื้น ลูกกลิ้งทาสี ถังน้ำ พู่กัน สีเคลือบถนน ทินเนอร์ เทป และชอล์กครับผม โครงการที่พวกเราจะทำขึ้นนะครับผมเป็นโครงการประเภทสนับสนุนกิจกรรมของเด็กเล็กนะครับผมโครงการของพวกเรามีระยะเวลาดำเนินงานตั้งแต่วันที่ 4 ถึงวันที่ 12 มกราคมครับในวันแรกที่เราเริ่มการปฏิบัติงานนะครับผมนั่นก็คือวันที่ 4 มกราคม เราได้ลงพื้นที่ขออนุญาตโรงเรียนและทำความสะอาดสถานที่ต่อมาในวันที่ 7 ถึงวันที่ 10 มกราคม เราได้ทำการร่างแบบและทาสีจนเสร็จในวันที่ 12 มกราคมครับ เครื่องมือที่ใช้ในการประเมิน คือแบบประเมินความพึงพอใจต่อโครงการ กลุ่มตัวอย่างคือครูในโรงเรียน นักเรียน และผู้ปกครองครับ ต่อมานะครับผม นั่นก็คือผลการดำเนินงาน ก่อนดำเนินกิจกรรมตามโครงการ พวกเราพบว่าหน้าอาคารเรียนยังไม่ได้ปรับปรุง มีเศษใบไม้ เศษขยะ และยังไม่ได้ทำความสะอาดหรือจัดที่ให้เรียบร้อยอย่างเหมาะสมกับบริเวณหน้าอาคารเรียน หลังจากดำเนินกิจกรรมตามโครงงาน พวกเราพบว่าบรรยากาศภายนอกอาคารเรียนน่าอยู่และอบอุ่นมากขึ้น สภาพแวดล้อมทำให้นักเรียนเกิดความต้องการที่จะเรียนรู้ ทำให้ครูกับนักเรียนใกล้ชิดกันมากขึ้น นักเรียนมีความตื่นเต้นที่ได้เห็น คณะครูภายในโรงเรียนมีความพึงพอใจในการทำกิจกรรมของนักศึกษา นอกจากจะใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ และเป็นผู้มีจิตอาสาในการทำโครงการ ยังเป็นการมอบสิ่งที่ดีที่สามารถต่อยอดให้กับนักเรียนในโรงเรียนทำให้เกิดกระบวนการเรียนรู้ กลุ่มพวกเรานะครับได้นำหลักการทรงงานข้อที่ 3 การแก้ไขปัญหาจากจุดเล็ก ข้อที่ 4 การทำตามลำดับขั้น และข้อที่ 23 รู้รักสามัคคีมาประยุกต์ใช้ในการทำงานกลุ่มและลงพื้นที่ รวมทั้งการแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นในการดำเนินโครงการด้วยครับ
ค่ะสำหรับจากการดำเนินโครงการลาน BBL พัฒนาน้อง ซึ่งเป็นโครงการจิตอาสาและสมาชิกในกลุ่มของเราได้ลงพื้นที่สำรวจพื้นที่ในการปฏิบัติงานจริงในวันที่ 4-12 มกรานะคะ ซึ่งพวกเราได้ทำกิจกรรมทาสีตกแต่งลานหน้าอาคารโรงเรียน ให้มีบรรยากาศที่พร้อมต่อการเรียนรู้ ซึ่งผลการดำเนินโครงการสำเร็จไปด้วยดี บรรลุตามวัตถุประสงค์และเป้าหมายที่กำหนดไว้ โดยได้ประเมินผลงานจากการประเมินความพึงพอใจจากคุณครู ผู้ปกครองและนักเรียนค่ะ ที่มีต่อการทำโครงการ ความพึงพอใจของผู้มีส่วนเกี่ยวข้องต่อการดำเนินการของผู้จัดทำโครงการ ความเหมาะสมของระยะเวลาในการจัดกิจกรรม ความรับผิดชอบของผู้จัดกิจกรรมในภาพรวมและสถานที่ในการทำกิจกรรม นอกจากนั้นนะคะ สมาชิกในกลุ่มที่ทำโครงการยังได้ร่วมแรงร่วมใจในการทำโครงการช่วยเหลือทำความสะอาดและตกแต่งลาน ให้มีการแบ่งหน้าที่ในการทำงาน และมีการทำงานอย่างเป็นระบบระเบียบ ช่วยเหลือซึ่งกันและกันตลอดระยะเวลาของการดำเนินงานค่ะ